คันต่อมาเป็น โกเบ 60C ตัวนี้ก็รุ่นยอดนิยมครับ ขายดีมากๆ ท่านใดมองหาอยู่ก็เข้ามาดูเข้ามาชมได้ คันนี้เป็น Cat 306 สภาพสวยกิ๊บๆเลยคันนี้แท็กใหม่ ตู้เก๋งภายในสลักแน่นดี ตัวนี้ราคาเบาๆไปเลยครับ 439,000 บาท สนใจมาลองขับได้ครับ JCM 906D ขนาด 6 ตัน คันนี้ก็ 339,000 บาท มีลายยักษ์มาพร้อมนะครับผม ออปชั่นครบครบเลย อยากได้รุ่นไหนแบรนด์อะไรนะครับผม โทรมาสอบถามได้ หรืออยากได้ราคาเท่าไหร่ ราคาเบาๆนะครับผม ราคาคุยได้ครับผม ขายได้ขายทันทีแน่นอน มี IHI 35 คันนี้ 249,000 บาท มีลายยักษ์มาด้วย อยากได้คันไหนนะครับผมโทรมาได้เลย 061-696-0160 ร้านอยู่ที่อำเภอพานทอง จังหวัดชลบุรีครับ โกเบคันนี้ก็ปกติ 399,000 ลด 20,000 นะครับ เหลือ 379,000 บาท พร้อมส่งทุกคันนะครับผม มาตอนนี้ซื้อได้ทันทีครับ ส่งได้เลย พร้อมส่งได้เลย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ